แฟนจิ้นดึงเกียวเคเรสพ่วงโค้ชอโมริมจิ้มหงส์ทีมในใจพรีวิวยูโรปาลิเวอร์พูลเจออตาลันต้าคืนนี้ สิบเอ็ด เมษายนสรุปข่าวลิเวอร์พูลกับผมโค้ชแอ็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับก็มาอัปเดตข่าวสารทีมลิเวอร์พูลที่นำมาฝากแบบจัดเต็มทั้งบทสัมภาษณ์ของคล็อปก่อนเกมเจอกับอตาลันต้าในค่ำคืนนี้นะครับในเกมยูโรปาลีกนะครับแล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้นะครับก็มากันที่โปรแกรมการแข่งขันนะครับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลครับเล่นเกมยูโรปาลีกครับรอบแปดทีมสุดท้าย ทั้ง ทั้งสี่คู่เนี่ยในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยเตะตีสองหมดเลยนะ ในส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยถ่ายทอดสดทาง beIN Sports สามนะครับเปิดแอนฟิลด์นะพบกับอาตาลันต้า อ่าส่วนคู่อื่นก็ตามในภาพนี้กันเอาเองเลยครับก็ติดตามกันในค่ำคืนนี้ สถิติการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับอาตาลันต้าย้อนกลับไปในซีซั่น สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ตอนนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับอยู่กลุ่มเดียวกับอาตาลันต้าด้วยนะนัดที่ไปเยือนที่บ้านอาตาลันต้าเนี่ยเราไปถล่มมา ห้าศูนย์ ถ้าจำกันไม่ผิดนะตอนนั้นเนี่ยดิโอโกโชต้าแฮตทริกนะแต่พออีกนัดหนึ่ง ที่ได้กลับมาเล่นในบ้านเราเราแพ้คาบ้านตัวเองครับศูนย์ต่อสองนะงั้นก็จะเป็น ก็จะเป็นชนะกันคนละหนึ่งนัดที่เคยเจอกันในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าวันนี้คืนนี้ มันไม่ใช่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นยูโรป้า และเป็นรอบรองด้วยอ่ารอบแปดทีมด้วยไม่ใช่ไม่ใช่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ผลงานเนี่ยอาตาลันต้าสองนัดหลังไม่ดีครับมีแพ้กายาลี่มาหนึ่งต่อสองแล้วก็มีแพ้ฟิออเรนติน่าศูนย์ต่อหนึ่งทำให้ไม่ชนะใครมาสองเกมแพ้มาสองเกมรวด ส่วนลิเวอร์พูลเรามีเสมอแมนยูมาสองต่อสองครับ <coughs> แต่ก็แต่ก็ <coughs> โอ้ยจาม <coughs> อะไรวะเนี่ยแต่ก็ สามเกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ถ้าเอาจริงถ้าตัดเกม เอฟ เอ คัพออกเนี่ยเราก็ไม่แพ้ใครมาหลายนัดแล้วนะก็ฟอร์มของเรายังค่อนข้างดีกว่านะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันที่สภาพความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลเรากันนะครับก่อนเกมค่ำคืนนี้ หลักๆเนี่ย นะหลายๆคนก็คงอยากจะทราบแหละพวกตัวที่กลับมาซ้อมกันได้โชต้าเทรนต์ อาริซงบายเซติดจะพร้อมสำหรับค่ำคืนนี้ไหมอ่ะครอปก็ตอบเรื่องนี้เอาไว้ค่อนข้างค่อนข้างดีค่อนข้างแบบเออเห็นภาพ คือครอปบอกว่าเดี๋ยวมารอดูกันว่าใครจะได้มีส่วนร่วมในค่ำคืนนี้บ้างพวกที่กลับมาซ้อมเนี่ยแต่เราจะไม่เร่งใครจนเกินไป แม้ว่าพวกคุณจะเห็นว่าเขาซ้อมได้ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาซ้อมกันได้เยอะพออ่ะบางคนก็ซ้อมได้น้อยบางคนก็เพิ่งซ้อมได้ไม่นานอะไรแบบนี้อ่ะอย่างเทรนต์กับโชต้าเนี่ยอาจจะมีลุ้นเล็กๆคือคล็อปแกไม่ได้ถึงขั้นปิดประตูครับ เทรนต์กับโชต้าเนี่ยคล็อปบอกว่าคือซ้อมเดี่ยวแล้วก็อยู่ใกล้ๆทีมอยู่กับกรุ๊ปเนี่ยมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วแล้วล่าสุดก็ซ้อมเต็มรูปแบบได้ดูดีเลยแต่ยังไม่ได้เลือกว่าจะให้ลงหรือไม่ให้ลงจะเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวจริงยังไม่ได้เลือกทั้งนั้นครับสำหรับโชต้ากับเทรนต์ ส่วน นี่เทรนต์นะส่วนอาริซงเบเกอร์เนี่ยคล็อปก็บอกนะครับว่า แม่หายไป เจ็ดถึงแปด สัปดาห์นะอาริซงอ่ะ ก็ยังซ้อมเดี๋ยวผมขอหาขอหาภาพอาริซงก่อนนะ จะได้เออเนี่ยอาริซงอยู่ตรงกลางนี่นะ คือเขาบอกว่า หายไป เจ็ดถึงแปด สัปดาห์และภาพที่เราเห็นว่าซ้อมได้เนี่ยยังไม่ใช่การซ้อมแบบเต็มทีมสักเท่าไหร่นักเป็นการซ้อมประมาณหนึ่งซ้อมกับผู้รักษาประตูได้แล้วก็คือดีแหละสเต็ปดีแต่ยังไม่ได้ซ้อมลงทีมดังนั้น อ่ะอาริซงเนี่ยถ้าดูจากคำพูดครอปนะค่ำคืนนี้ตัดออกไปก่อนน่าจะยังไม่พร้อมน่าจะยังเป็นเคเลเฮอร์ลงไปก่อนนะครับ เออส่วนเกมลีกเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีหนึ่งส่วนสเตฟานไบเซติดเมื่อสักครู่นี้ผมว่าเราเห็น เราเห็นไบเซติดไปหน่อยแล้ว นะว่า เขาก็กลับมาซ้อมได้เหมือนกันแต่ครอปบอกว่าไบเซติดเนี่ยเป็นเคสที่เจ็บไปนาน นะหายไปนานมากนะครับอ่าเห็นภาพเบอร์นะ ไบเซติดเนี่ยหายไปนานมากก็เลยต้องทำให้ต้องใช้เวลาครับ ใช้เวลาในการที่จะฟื้นฟูความฟิตฟื้นฟูร่างกายคือตอนนี้ซ้อมได้กับทีมชุดใหญ่ดีมากๆเพียงแต่ว่า ถ้าเอา make sense กว่าเดี๋ยวจะต้องขยับ คือสัปดาห์ก่อนไปซ้อมกับ ยู ยี่สิบเอ็ด มาเนาะแล้วสัปดาห์นี้มาซ้อมกับชุดใหญ่ แต่หลังจากซ้อมกับชุดใหญ่แต่คุณก็ต้องไปเล่นกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เล่นเป็นเกมครับ เพื่อเรียกจังหวะจากโคนเรียกความฟิตเรียกอะไรแบบเดี๋ยวแล้วหลังจากนั้นค่อยมาดู step ต่อไปว่าจะได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ตอนไหนอะไรยังไงนี่คือความพร้อมจากฝั่งลิเวอร์พูลเรานะครับส่วนฝั่งอาตาลันต้านะครับตัวเจ็บมีแค่คนเดียวครับกองหลังตัวเก่งของพวกเขานะครับสคาวินี่นะจอโจสคาวินี่ที่เหลือก็พร้อมใช้งานนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดของทั้งสองทีมเอาฝั่งลิเวอร์พูลของเราเป็นหลักก่อนดีกว่านะครับ สี่ สาม สาม นะครับเคเลเฮอร์เฝ้าเสาผมว่าใช่แหละ คู่เซนเตอร์เนี่ยสลับกันอีกแล้วคล็อปใช้โกนาเต้มาเล่นยูโรป้าและแบบเนี้ยเดี๋ยวสุดสัปดาห์ก็เป็นควันซ่าเล่นเกมลีกอีก มันทำไมไม่ให้ควันซ่าเล่นเกมยูโรป้าแล้วให้โกนาเต้เล่นเกมลีก อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าค่ำคืนนี้จะใช้ใคร คู่กับฟันไดนะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาเนี่ย คือแม้ว่าฮูสกอร์จะคาดว่าเป็นโรเบิร์ตสันนะแต่ผมไปอ่านสื่อในโลกออนไลน์มาเขาบอกไม่แน่อาจจะมีการพักตัวหลักหลายคน เพราะว่า คือเขาเราก็มีตัวเลือกอะเรามีซิมิการ์ดอะคือค่ำคืนนี้เราอาจจะได้เห็นซิมิการ์ดเล่นแบ็กซ้ายโกเมสเล่นแบ็กขวาแบบนี้ก็ได้แล้วก็พักล็อบโบบ้างเพราะล็อบโบก็เล่นมาสองนัดติดแล้ว สามมิดฟิลด์ตรงกลางครับเขาก็บอกว่าเป็นแม็คคลิสเตอร์เอนโดโซบอสไซใช่ไหมแต่ก็เช่นกันก็มีข่าวบอกว่าน่าจะพักหลายคน ซึ่ง เช่นพวกเคอร์ติสโจนอาจจะได้ลงเล่น เอเลียตอาจจะได้ลงตัวจริงเนี่ยเคอร์ติสโจนเอเลียตพวกนี้อาจจะได้ลง ลงตัวจริงนะครับหรืออาจจะกาเฟนแบกด้วยซ้ำเดี๋ยวเรารอดูว่ายังไงคือคงไม่ถึงขั้นว่าตัวจริงหมด เช่นเดียวกับสามแนวรุกคือฮูสกอร์เนี่ยแม่งจัดมาแบบชุดใหญ่จัดๆเลยนะฮะดีอาร์นูนเยสซาร่าแต่ผมเชื่อว่ามันจะมีพักมากกว่านั้นอย่างกักโปอย่างเงี้ยเกมนี้ต้องได้ลง เออผมว่ามีกักโปได้เล่นคนหนึ่งอ่ะอ่าสำหรับแนวรุกนะฮะเดี๋ยวรอดูว่าคล็อปจะจัดทัพแบบไหนหรือ จะพักซาร่าแล้วให้เอเลียตเล่นปีกปีกขวาไหมนี่ก็มีมุมที่อาจจะเป็นไปได้เช่นกันส่วนอาตาลันต้าเนี่ยผมไม่รู้เลยผมไม่เคยดูเขาเล่นเลยครับก็เลยไม่รู้ว่าใครตัวจริงตัวสำรองบ้างแต่ผมเชื่อว่าอาตาลันต้าเนี่ย ก็อาจจะมี drop บ้างบางคนนั่นแหละแต่หลักๆผมว่าเขาน่าจะส่งตัวจริงเป็นหลัก ก็จะเป็นพวกนี้เนาะสกามาค่าลุกแมนนะ ลุกแมนนี่เมื่อก่อนอยู่เอเวอร์ตันนะอืมมีคุปไมเนอร์ที่เคยเป็นข่าวกับเราด้วยมีรูนมีเอเดอร์ซอน นะพวกนี้อะไรก็ว่ากันไป นะครับ อ่ะ ก็ค่ำคืนนี้เดี๋ยวรู้เรื่องครับตีสองนะฮะ มาดูสัมภาษณ์คล็อปในประเด็นอื่นๆกันบ้างดีกว่าในประเด็นอื่นๆในคล็อปก็บอกว่าผมคือคนฟุตบอล ผมคือคนวงการฟุตบอลผมก็อยากได้แชมป์อยู่แล้วไม่ว่าแชมป์อะไรก็ตามโดยเฉพาะยูโรปาลีกที่ผมยังไม่เคยได้แต่ ก่อนจะไปถึงแชมป์หรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องไปถึงนัดชิงให้ได้ซึ่งตอนนี้เรายังไปไม่ถึงตรงนั้นเราต้องฝ่าด่านไว้ก่อนแล้วด่านแต่ละด่านตั้งแต่รอบแปดทีมเนี่ยเจออตาลันต้าก็แข็งรอบสี่รอบรองรอบอะไรก็ ก็ก็ไม่ไม่ง่ายทั้งนั้นต้องฝ่าด่านของตัวเองให้ได้นะครับ ส่วนอตาลันต้าที่จะเจอในคืนนี้คล็อปบอกว่าเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลเป็นระบบระเบียบมากๆมีการ organize ดีมากๆดังนั้นก็ไม่ง่าย นะมีประสบการณ์ด้วยอตาลันต้าเคยเล่นฟุตบอลยุโรปมาเหมือนกันแต่ที่แน่ๆเราเองก็ไม่ง่ายสำหรับพวกเขา เออเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าใครเจอกับเราอ่ะความยากก็คือเหมือนกับการที่คุณต้องไปหาหมอฟันนะฮะนี่เขาแกเปรียบเปยแบบ <laughs> เข้าใจเปรียบเปยนะฮะ แทบจะน้อยคนบนโลกใบนี้มากๆที่ชอบการไปหาหมอฟันนะคล็อปก็เลยเปรียบเปยว่าการเจอลิเวอร์พูลก็เหมือนกับการเจอหมอฟันอ่ะ เออสมัยเด็กๆนี่ผมแบบโอ้โหไม่เอาเลยหมอฟันนะแบบ เจอเสียงยี่ไม่ชอบเลยนะมันมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะมนุษย์เราไม่ชอบอะไรที่แบบเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆมีเครื่องมือมางี้งี้งี้อะไรเงี้ยนะมาถอนฟันมาดึงฟันเราเงี้ยมันไม่มีใครชอบนะ เออ อ่ะทีนี้คล็อปบอกว่าพูดถึงเรื่องอนาคตครับเรื่องแผน คือนักข่าวก็ถามว่าแล้ว หลังจากออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยคุณมีแผนอย่างไรอีกไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้วางแผนอะไรเอาไว้เลยนี่เขาบอกว่า ask me again in a year มาถามผมใหม่แล้วกันอีกหนึ่งปีข้างหน้าค่อยมาถามผมใหม่ผมอาจจะมีคำตอบให้ว่าเออผมจะทำอะไรยังไงต่อแต่ว่าถ้าถามผมตอนนี้ผมไม่มีแผนเรื่องการคุมทีมใดๆอยู่ในหัวเลย เพราะผมต้องการพักคล็อปก็ยืนยันตรงนี้ อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่คล็อปพูดแล้วก็จับใจแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่อย่างหนึ่งก็คือ นี่ฮะ คล็อปบอกว่า เขาอะ จะอำลาสโมสรแล้ว หลังจบซีซั่นนี้แต่ว่า สิ่งหนึ่งก่อนที่เขาจะเลิกอำลาเขาก็ต้องคิดให้ดีแล้วว่าการจะอำลาผมต้องอำลาในช่วงเวลาที่ทีมที่เหมาะสมตอนนี้ ทีม สถานะทีมทั้งคำว่า branding ที่คำว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะเขาบอกว่า มันดีกว่าวันแรกที่ผมมาเยอะเลยดีกว่าเมื่อปี สองพันสิบห้า เยอะมากๆนะครับ สิ่งที่ผมสิ่งที่เราพยายามสร้างเอาไว้นั่นก็คือวัฒนธรรมนะครับ อ่าวัฒนธรรมจิตวิจิตวิญญาณอ่า mentality อ่ะจิตจิตใจจิตวิญญาณนักสู้ที่ผมฝากเอาไว้ให้กับสโมสรวัฒนธรรมต่างๆคือฝากเอาไว้แล้วสร้างเอาตรงนี้ไว้แล้วไม่ว่าใครจะมาเป็นกุนซือต่อก็ตามสำคัญคือเรื่องของผลลัพธ์อ่าก็คือสามารถคนสามารถมาต่อแล้วก็สานผลลัพธ์กันต่อได้เลยแต่ผมกางรากฐานสร้างวัฒนธรรมสร้างจิตใจนักสู้เอาไว้ให้กับสโมสรแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จากได้จากไปอย่างภาคภูมิใจอะไรแบบนี้นะครับเขาก็บอกแบบนี้ อ่ะส่วนเรื่องกักโปครับคล็อปก็ยอมรับเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งตัวเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กักโปอาจจะ มีความมั่นใจหดหายไปด้วยเขาบอกมีช่วงหนึ่งที่ทีมเนี่ยมีมิดฟิลด์เจ็บเยอะผมเนี่ยจับกักโปไปเล่นมิดฟิลด์ทดแทนในบางครั้งซึ่งมันไม่ work มันทำให้ความมั่นใจเขาหายไปบ้างเหมือนกัน ตอนเนี้ยผมจับกับเขามาเล่นตัวรุกด้านบนเหมือนเดิมแล้วก็โอเคเขาก็เริ่มทำได้ดีขึ้นหรือว่าเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่ก็ต้องฟื้นฟูความมั่นใจคือคล็อปยอมรับเลยว่าไอ้การแบบเปลี่ยนไปเล่นตรงอื่นแล้วแบบความมั่นใจหายเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่ทำให้แหมเขาก็มีส่วนรับผิดชอบนะฮะในฟอร์มของกักโปด้วยเช่นกันนะครับ โอเค ขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งเรื่องนะอันนี้แถมๆให้แล้วกัน อันนี้รู้ก็ได้หรือไม่ต้องรู้ก็ได้แต่ว่ารู้ไว้ก็ดีคือ เอ่อหลายๆคนน่าจะทราบข่าวที่ว่า ลิเวอร์พูลครับประกาศขึ้นค่าตั๋ว โดยรวมนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะราคาตั๋วจะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ อ่าตั๋วปีตั๋วธรรมดาเลยขึ้นนะฮะ แต่ถามว่าทีมอื่นขึ้นไหมผมจะบอกให้ว่าหลายๆทีมทีมอื่นขึ้นกันเหมือนกันหมดเลย นะทีมอื่นขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำแต่ถ้าว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลฮะก็มีการเขาเรียกว่า ประท้วง ไม่พอใจขึ้นค่าตั๋วไม่ยอมคงค่าตั๋ว โดยแฟนบอลตรงฝั่งเดอะคอปสแตนนะครับรณรงค์กันว่าในค่ำคืนนี้ที่จะเจอกับอาตาลันต้านะครับที่แอนฟิลด์เนี่ย จะไม่มีการเอาแผ่นป้ายแบนเนอร์หรืออะไรต่างๆนานาไปแปะไป เพื่อเป็นการประท้วงเป็นการส่งสัญญาณประท้วงปกติตรงเดอะคอปสแตนคุณจะเห็นป้ายอะไรเต็มไปหมดเลยเป็นการเชียร์ทีมแต่รอบนี้จะไม่มีป้าย ซึ่งนักข่าวก็เอาเรื่องนี้มาถามกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าเออผมเข้าใจในมุมมองของแฟนบอลนะแต่สำหรับเกมการแข่งขันเนี่ยโอเคไม่มีป้ายไม่เป็นไร แต่ขอแค่เข้ามาชมและส่งเสียงเชียร์กันก็พอนะเราต้องการแฟนบอลเรื่องนั้นเนี่ยแฟนบอลส่วนเรื่องแบบว่าไอ้เรื่องค่าตรงค่าตั๋วที่คุณประท้วงเนี่ยคุณก็ต้องเดี๋ยวรอแล้วกันว่าสโมสรจะสามารถมาพูดคุยกับพวกคุณเพิ่มเติมอะไรยังไงได้บ้างแต่สิ่งที่ผมพอจะตอบได้คือเราคือสโมสรที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ทุกๆปอนด์ที่เราหามาได้เรานำกลับมาใช้พัฒนาทีมเราไม่เคยสิ้นเปลืองไปกับอย่างอื่น และก็มีเรื่องดีๆอื่นๆเช่นการนำเงินไปทำเพื่อสังคม ผมเข้าใจการนำเงินไปช่วยสังคมเนาะบริจาคนู่นนี่นั่นก็มี ผมเข้าใจดีว่าแฟนบอลทีมนี้มาจากไหนอ่ามาจากคนรากหญ้าทำงานอะไรแบบนี้ผมเข้าใจดี เดี๋ยวปัญหาผมเชื่อว่าปัญหานี้จะเจอกับทางออกแน่ แต่อันนี้ผมบอกแฟนบอลลิเวอร์พูลในเมืองไทยไว้ก่อนนะครับว่า ไม่แปลกที่แฟนบอลท้องถิ่นเขาจะประท้วงกันทุกทีมเลยสมมติเชลซีผมไม่ได้สมมติอะเรื่องจริงเลยเชลซีขึ้นแมนซิตี้ขึ้น อ่าสเปอร์ขึ้นใครขึ้นแฟนบอลประท้วงหมดไม่อยากให้ขึ้นแล้วทีมอื่นขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยลิเวอร์พูลขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ประท้วงหมดเพราะมันกระทบกับพวกเขาพวกเขาคือคนทำงานจริงๆทำงานแล้วมาดูบอลทำงานแล้วมาดูบอลเขาเสียเงินจริงๆเขาก็ไม่อยากให้เพิ่มแต่ว่า บรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่เพิ่มกันก็ให้เหตุผลว่า มันมีเรื่องค่าจัดจำหน่ายค่าต้นทุนที่มันสูงขึ้นก็เลยขอขึ้นส่วนหนึ่ง มันก็ เข้าใจถ้ามองให้เป็นกลางจริงนะจะเข้าใจสองฝั่ง ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายแล้วกันนะครับมันไม่ใช่สโมสรลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลทีมเดียวลองไปดูได้หลายทีมได้มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันหมดนะครับอ่าค่ำคืนนี้ไม่มีป้ายไม่เป็นไรแต่ขอให้มาเชียร์อย่างที่คล็อปบอกแล้วกันนะครับ นะเรื่องราวของเปโดเซปูเบดาสายข่าวในโปรตุเกสก็อัปเดตเรื่องราวอโมริมกันต่ออีกนิดนึงแล้วกัน แถมให้ คือผมต้องบอกก่อนนะเมื่อวานนี้มีคอมเมนต์เดียวนั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่า โอ้โหเบื่อแล้วเรื่องราวของอโมริมนะครับ มีทุกวันเลยเดี๋ยวก็เหมือนจูดอีกสุดท้ายก็พลาด คือผมจะต้องบอกแบบนี้ว่า ผมคือนักข่าว ที่หาข่าวจากต่างประเทศสรุปข่าวรวบรวมข่าวกรองข่าวมารายงานให้เพื่อนๆฟังนั่นคือหน้าที่นั่นคืองานของผมนะฮะแล้วก็ ผมก็ต้องพยายามคัดประเด็นที่คนสนใจมากที่สุด อ่าอ่าผมถามกับคนที่บอกว่าไม่ให้รายงานเรื่องพวกนี้ แล้วมันมีประเด็นอะไรอื่นๆที่น่าสนใจกว่านี้ลองไปหามาสิมันไม่มีครับมันเป็นประเด็นที่มันต้องเล่นเอาเป็นว่าอัปเดตกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ มันอาจจะไม่ได้อัปเดตแบบพรวดพลาดพรวดพลาดแต่ก็ไปเรื่อยๆเหมือนเราติดตามซีรีส์เหมือนคุณติดตามซีรีส์คุณติดตามละครผมถามว่า <laughs> เวลาคุณติดตามซีรีส์ติดตามละคร สมมติซีรีส์มันมีสิบ ยี่สิบตอนอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่ คุณจะสรุปเนื้อเนื้อเรื่องเนื้อราวภายในสองตอนแล้วก็จบเลยแบบตัด บางครั้งมันก็จะมีรายละเอียดรายทาง เออใช่ไหมคุณดูยี่สิบคุณดูครบยี่สิบตอนคุณจะรู้รายละเอียดแบบครบเลยในเมื่อวันปลายทางมันจบอย่างไรแต่ถ้าสมมุติมันมียี่สิบตอนคุณคุณเลือกจะดูตอนหนึ่งและข้ามไปตอนยี่สิบเลยมันก็ได้คุณรู้ว่าตอนจบเป็นยังไงแต่คุณไม่รู้เลยว่าระหว่างทางมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีรายละเอียดความซับซ้อนอะไรยังไง ก็เป็นว่าเลือกได้เลยถ้าไม่อยากดูอยากดูแค่หนึ่งแล้วไปดูยี่สิบเลย คุณเจอข่าวอโมริมปุ๊บคุณก็กดเลื่อนเลยปั๊บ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 กดเลื่อนขวาเนาะกดเลื่อนขวากดเลื่อนหลอดมันเลื่อนได้คุณดูในมือถือคุณดูในคอมสามารถเลื่อนได้ข้ามไปเลยไปข่าวอื่นเลยได้ นะแต่ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่เขาก็อยากจะอัปเดตไปรายวันอยากจะติดตาม ว่า ซีรีส์ทั้งยี่สิบตอนเนี้ยตอนที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดังนั้น ก็ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยเปโดเซปูเวดาให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive กับ Anfield Sector นะครับ สิ่งที่สามารถอัปเดตเพิ่มเติมได้นิดหน่อยก็คือ หนึ่ง ยังไม่ได้ตกลงกันได้นะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลกับทางอโมริมเขาก็ยังย้ำคำเดิมเพียงแต่ว่าไอ้เรื่อง financial term นะครับ almost agree นะครับ ใกล้ที่จะตกลงกันได้ แต่เดี๋ยวต้องคุยกันต่อนะครับต้องต้องคุยกันต่อลิเวอร์พูลคุยกับอโมริมอโมริมคุยกับลิเวอร์พูลทีมเดียวเลยตอนนี้ไม่มีทีมอื่นเข้ามาแทรกแซงใดๆทั้งนั้น แล้วก็สิ่งที่อยากอัปเดตเพิ่มเติมก็คือ ผมพยายามไปดูสื่อโปรตุเกสแทบทุกเจ้า confirm ตรงกันว่ายังไม่ได้ตกลงสัญญาปากเปล่าอะไรแบบนั้นทำให้เราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าแพทเทนเบิร์กเนี่ยหน้าแทบหงายเลยนะฮะ ยังไม่ได้ตกลงกันใดๆกัน เพียงแค่พูดคุยคืบหน้า ดังนั้นไอคนที่ออกตัวแรงอยากจะชุบมือเปิบอย่างแพทเทนเบิร์กก็อาจจะหน้าหงายไปนะครับ โรมาโน่กันบ้างสายข่าวคนดัง นะ ก็บอกนะครับว่าสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้อโมริมคือตัวเต็งของพวกเขาเลย แต่เดี๋ยวเราต้องรู้อัปเดตกันเรื่อยๆ มันเริ่มมีการพูดคุยผ่านเอเย่นกันบ้างแล้ว นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ทำกับกุนซือคนอื่นๆเลย เช่นโรเบโตเดแซบี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เข้าไปคุย หรือกุนซือคนอื่นๆอ่าอันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่บอกเลย ลิเวอร์พูลตอนนี้คุยกับอโมริมคนเดียว ส่วนเรื่องสัญญาของโมซาร่ากับฟานไดอ่านี้ โรมาโน่แกก็แถมนะว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกัน และจะยังไม่พูดคุยจนไม่ไม่ไม่พูดคุยกันจนกว่าจะ จบเรื่องที่ว่า ได้ใครเป็นเรื่องได้ใครเป็นกุนซือใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องสัญญานักเตะ ส่วนเรื่องถามว่าซาอุจะยื่นข้อเสนอเข้ามาไหม อันนี้ก็ต้องรอดูแต่ที่แน่ๆ มันจะยังไม่มีการยื่นหรือคุยอะไรกันตอนนี้แน่ จนกว่าจะจบซีซั่นนู่นเข้าสู่ตลาดซื้อขายแล้วเดี๋ยวรอดูว่าซาอุจะกลับมาล่าตัวหรือไม่ นะครับ มาต่อฮะ คือผมต้องบอกเลยว่ากระแสตอนนี้ในโปรตุเกสนะครับ เยอะมากๆ รายงานข่าวเกี่ยวกับอโมริมแบบ เพียบไปหมด สื่อทั้งสื่อเจ้าดังที่เราเคยได้ยิน หรือสื่อเจ้าดังอื่นๆที่เราอาจจะเราไม่ได้ติดตามสื่อโปรตุเกสบ่อยไงแต่ว่ามันมาเพียบเลย อย่างเช่นสื่อเจ้านี้ดาริโอเดโนติเซียสนะครับ เขาก็บอกว่าสาเหตุที่อโมริมนะครับ นะ ที่ถ้าลิเวอร์พูลจะเอาอโมริม แล้วค่าชดเชยเหลือ แปดจุดห้า ล้านปอนด์เราทราบกันดีว่ามันเป็นเพราะว่าสัญญาปากเปล่าที่ตกลงเอาไว้กับประธานสโมสร ของทาง Sporting Lisbon ว่าถ้ามีทีมระดับท็อปติดต่อมา อ่า ค่าฉีกสัญญาเนี่ยมันต้องถูกเหลือแค่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์เพื่อปล่อยผมไปร่วมทีมอื่นแบบง่ายๆนะ อ่าเพื่อไปร่วมทีมระดับท็อปแบบง่ายๆนะอ่ะ เราก็ทราบข้อมูลชุดนี้มาแล้วล่ะแต่คำถามคือไอ้คำว่าทีมระดับท็อป ใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัด มันกว้างมากเลยทีมระดับท็อปใครคือทีมระดับท็อปใช่ไหมฮะ อ่ะโอเคเราก็เราเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเราก็มั่นใจแหละลิเวอร์พูลเราระดับท็อปแต่คนอื่นล่ะเขาใช้อะไรในการตัดสินหรืออโมริมใช้อะไรในการตัดสินว่าอันนี้คือทีมระดับท็อปแล้วสามารถไปขอเจ้าของสโมสรขอประธานสโมสรได้ คำตอบอยู่ในสื่อเจ้านี้ครับ สื่อเจ้านี้บอกว่าคำตอบก็คือเหมือนตัวของอโมริมอ่ะจะมี list list สโมสรในใจประมาณหนึ่ง อาจจะมี สามสี่ ทีมที่แบบอ่ะถ้าเป็น สามสี่ ทีมเนี้ยนี่คือทีมระดับท็อปในใจผมที่ค่าชดเชยจะต้องถูกลงมาเหลือแค่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะนี่ตกลงสัญญาปากเปล่านะแต่ถ้าเป็นทีมอื่นก็ตามนั้นอาจจะเป็น สิบเจ็ด ล้านเป็น ยี่สิบห้า ล้านอะไรก็ว่ากันไปอ่ะก็ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็คือหนึ่งในทีมในใจครับสื่อเจ้านี้บอกเลยว่าลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมในใจของอโมริมที่อโมริมล็อกไปเลยว่านี่คือทีมที่ระดับท็อปในใจเขาอ่าดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นค่าฉีกสัญญาที่เท่ากับตอนที่ลิสบอนไปดึงตัวมาจากบาก้า แปดจุดห้า ล้านปอนด์เท่ากันเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอโมริมเนื้อหอมมากๆเคยคุยกับทั้งสเปอร์เคยคุยกับเชลซีเคยคุยกับทางบาร์ซ่าเคยคุยกับแมนยูแมนยูเคยติดต่อสอบถามเมื่อก่อนนี้ด้วยแต่ตอนนี้ตัวเลือกแรกและตัวเลือกเดียวที่ที่เขาต้องการเลยคือลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลก็ต้องการเขาด้วยนะหลังจากที่อลอนโซ่ไม่เลือกไม่เลือกย้ายทีมมาอ่าเรื่องสื่อเจ้านี้ครับสื่อโปรตุเกสครับที่ชื่อว่าซัปโปอะไรเนี่ยเลเซนาเซกาอะไรนะเออแต่ว่าเขาเอาบทสัมภาษณ์ของอดีตนักบอลสปอร์ติ้งลิสบอนที่ชื่อว่าลีตอสนะครับลีตอสอดีตนักบอลลิสบอนสัมภาษณ์กับสื่อเจ้านี้โดยบอกว่าเขาเชื่อนะเขาเชื่อเป็นความคิดความคิดของลีตอสคนเดียวเลยนะเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าอโมริมเนี่ยได้มีการแจ้งกับผอ.กีฬาของลิสบอนไปแล้วล่ะว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจและมันยากมากๆที่อโมริมจะปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลลิสบอนเริ่มมองหาตัวแทนคนอื่นไปบ้างแล้วนี่หรือว่าจะเป็น ซี เอ็ม Journal ครับโอ้โหเรียกได้ว่าสื่อมันมีเพียบไปหมด ซี เอ็ม Journal เนี่ยนะบอกว่าลิเวอร์พูลหวังที่จะปิดดีลอโมริมให้ได้ภายในเดือนนี้อย่างช้าเลยต้องภายในเดือนนี้และอยากจะให้รายละเอียดจบเลยนะครับแล้วจะได้ไปคุยกันต่อในเรื่องของแผนการทำทีมในอนาคตกันต่อขณะที่อันนี้ฮะเอเย่นของวิกเตอร์เกียวเคเลสครับเป็นกองหน้าตัวเก่งเลยนะฮะกองหน้าตัวเก่งของทาง Sporting Lisbon เลยนะครับเขาก็บอกนะครับว่าถ้ารูเบนอโมริมนะครับย้ายไปนะครับสมมติออกจากทีมไปก็คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับที่ที่วิกเตอร์อ่ะเขาชื่อวิกเตอร์เกียวเคเลสนะนักเตะคนนี้แต่แต่เอเย่นคือคนซ้ายนะเขาบอกว่ามันยากมากๆที่วิกเตอร์เนี่ยจะอยู่กับลิสบอนต่ออโมริมคือเหตุผลเดียวที่วิกเตอร์มาที่นี่ย้ายมาที่นี่ก่อนที่จะย้ายมาที่นี่เนี่ยมีข้อเสนอแปดอันที่ดีกว่าที่ลิสบอนแต่เป็นเพราะอโมริมเป็นโค้ชที่เก่งผมจึงพาเขามาอยู่ที่นี่นะซึ่งทำให้ตอนนี้สื่อโปรตุเกสก็รายงานกันเลยว่ามาอีทรงนี้มาอีหลอบแบบนี้ลิสบอนขายแน่แล้วก็ถ้าเกิดมีทีมยื่นนะขายแน่นอนไม่ล้างแน่แล้วก็มันมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรหรือประมาณแปดสิบห้าล้านปอนด์นะครับก็เป็นค่าตัวที่เท่าๆกับทางอ่า ดาร์วินนูนเยสของเรานั่นแหละนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการจิ้นกันเหมือนกันนะครับคืออ่ะผมต้องบอกแบบนี้ตอนนี้ทีมที่สนใจที่มีข่าวสนใจจริงๆนะจะมีเช่นอย่างพวกเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์สามทีมนี้ สนใจเกียวเคเรสเกียวเคเรสนี่โหดมากนะครับ ยิงในลีกไปยี่สิบสองประตูกับสิบแอสซิสต์ ยิงในยูโรป้าห้าประตูกับสามแอสซิสต์ยิงในบอลถ้วยโปรตุเกสหกประตูรวมแล้วยิงไปเนี่ยสามสิบกว่าลูกแล้วกับแอสซิสต์อีกเป็นสิบลูกเลย คือโหดจัดดูจากตัวเลขนะ เออแฟนบอลลิเวอร์พูลก็จิ้นแหละว่าเอ้ยโอ้โหถ้าอย่างนี้ตามโค้ชมาด้วยไหมนะในเมื่อเอเย่นพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยนะเอเย่นก็พูดเองว่า โอ้โหมาอยู่ที่นี่เพราะโค้ชอย่างรูเบนอโมริมเนี่ยอ่ะก็มาสิตามอโมริมมาสิแต่มันก็เกิดคำถามที่ผมอยากจะถามคนที่เขาจิ้นกลับว่า โอ้โหแต่ตำแหน่งมันมันทับกับนูนเยสหรือเปล่าแล้วราคามันเท่านูนเยสเลย เราจะลงทุนซื้อกองหน้าระดับตัวละแปดสิบกว่าล้านปอนด์สองตัวเลยเหรอ เออถ้าลงทุนผมก็เอาแต่ว่าผมไม่ค่อยเชื่อไงผมไม่ค่อยเชื่อ แล้วก็นั่นแหละครับ ผมว่ามันน่าจะยากไปนิดนึงแต่ก็จะมีสื่อโปรตุเกสเจ้าอื่นที่บอกว่าอ่าอโมริมเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากได้พวกกองหลังมามากกว่าพวกกอนซาโลอินาซิโอพวกอุสมานเดโอมงเดอย่างเงี้ยกองหลังเอามาด้วยสักคนหนึ่งซึ่งมันอาจจะตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการด้วยอันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูหรือกองกลางตัวรับคนนี้ของ ของทางลิสบอนอีกคนนึงเขาก็บอกว่าอโมริมก็ชอบ เมอร์เทน ฮุนมานนะฮะอ่าก็ไม่รู้ฮะอันนี้เป็นเป็นชื่อที่สื่อเขาบอกผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ คือมันก็เป็นเป้าหมายของเรานั่นแหละแต่ เราจะเอาพวกนี้จริงไหมอ่ะมันมันก็ต้องมาคุยกับผอ.กีฬาเราด้วยมันไม่ใช่ว่า คือตอนนี้ผอ.กีฬาเราหรือแม้กระทั่งอย่างพวก อะไรนะ ซี อี โอ ฟุตบอลอย่างเอ็ดเวิร์ดเขาก็มีอำนาจนะครับอโมริมก็ต้องมาคุยกับพวกนี้ก่อนไม่ไม่สามารถที่จะมาจิ้มด้วยตัวเองเอาแต่นักเตะเก่าจากทีมเก่ามาได้เพราะมันก็มีนักเตะทีมอื่นที่เก่งกว่านักเตะทีมเก่าคุณผมเชื่อแบบนั้น เออ แต่ยังไงก็ตามครับตอนนี้ถ้าเราให้สรุปใจความแบบที่มันอยู่บนโลกของความเป็นจริงเลย เปโดรเซปูเบดาสรุปไว้ดีมากเปโดรเซปูเบดาบอกว่าลิเวอร์พูล จะยังไม่ไปเจรจา กับนักเตะคนไหน ตอนนี้ จะยังไม่ไปเจรจากับนักเตะคนไหน จนกว่าจะมีการตกลงกับกุนซือคนใหม่ก่อนว่าจะเป็นกุนซือคนใดแล้วมาวางแผนกันมาคุยกันแล้วค่อยไปคุยกับนักเตะคนที่อยากได้จริงๆอ่าจะยังไม่ไปคุยกับใครก่อนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เปโดรเซปูเบดาบอกแล้วก็ชัดเจน เหมาะสมสมเหตุสมผลไม่เวอร์วังไม่อลังการนะครับส่วนอลอนโซ่ครับเอาสั้นๆแล้วกันเขาก็บอกนะครับว่า นักข่าวพยายามถามนะเดี๋ยวคืนนี้เจอเวสต์แฮมไงมีโอกาสที่คุณจะรับงานคุมทีมในพรีเมียร์ลีกในอนาคตไหมเขาบอกว่า มันก็ไม่มีใครรู้อนาคตมันก็เป็นไปได้แหละมันไม่เออเขาก็บอกเขาก็ยังเป็นโค้ชที่อายุน้อยอยู่วันข้างหน้าเขาก็ไม่ปิดโอกาสที่จะมาพรีเมียร์ลีกอะไรแบบนี้ดังนั้น ก็นั่นแหละตามนั้นไม่ปิดโอกาสนะครับ เออ ส่วนอันนี้สั้นๆแล้วกันครับ เป็นผออ่าผอกีฬาคนใหม่ของเรานะครับริชาร์ดฮิวส์ใช่ไหม แต่ว่าทางประธานสโมสรของบอร์นมัธนะครับที่ชื่อว่าบิลโฟลี่นะฮะ บิลโฟลี่แกก็ออกมาแบบชื่นชมเลยนะฮะว่าริชาร์ดเนี่ยของแท้ นะแต่เราเข้าใจได้ที่เขาเลือกจะไปลิเวอร์พูลเพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ใหญ่กว่าเราเราเป็นทีมเล็กเราก็ต้องยอมแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ดีของเรายังคงมีอยู่ต่อให้เขาไปทำงานกับลิเวอร์พูลแล้วเราก็ยังคงมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันได้เราเป็น มิตรที่ดีต่อกันแล้วก็นี่คือสมบัติล้ำค่าของเราก็คือแบบชมว่าริชาร์ดเนี่ยเป็นคนเก่งมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผอ.ของบอร์นมัธบอกนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปเพื่อนไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ